ไม่ออกสื่อเพราะย้ายไปอยู่กลางเขาเชียงรายบ้านกลางเขาโจ๊กเกอร์นพชัย ขอทำเพื่อลูกทิ้งชีวิตหรูหราไปทำไร่ โจ๊กเกอร์นพชัยนักแสดงหนุ่มสุดฮอตหายหน้าจากแสงสีวงการบันเทิงผันตัว ใช้ชีวิตบ้านทุ่งกลางหุบเขาอยู่กับครอบครัวและธรรมชาติ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานสำหรับนักแสดงหนุ่มผู้มีบุคลิกเจ้าชู้อันดับต้นๆของวงการ โจ๊กเกอร์นพชัยมัทวีวงศ์หรือปัจจุบันณศิวัฒน์ นพภิรมย์ชัย แต่ปัจจุบันหนุ่มโจ๊กเกอร์ถอดเขี้ยวเล็บหมดแล้วโดยแต่งงานกับภรรยาสาวโบวรัญญา เปรมเจริญ จนมีทายาทฝาแฝดลูกสาวคนสวยน้องคริส น้องเคสที่กำลังโตเป็นสาว โดยตอนนี้หนุ่มโจ๊กไม่ค่อยเห็นหน้าออกสื่อเท่าไหร่ เพราะผันตัวไปทำเกษตรกรยกครอบครัวไปใช้ชีวิตกันที่บ้านพักตากอากาศจังหวัดเชียงราย กับชีวิตกลางหุบเขาท่ามกลางธรรมชาติมากมาย ที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ผลผลิตมากมายมีให้กินตลอดปีโดยไม่เสียตังค์สักบาท โดยเจ้าตัวได้เขียนเอาไว้ว่า ความสุขของโจ๊ก Back to Basics ได้อยู่กับธรรมชาติ มีน้ำ มีไฟฟ้า มีอินเทอร์เน็ตดีๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามสมควร และที่สำคัญได้อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา เท่านี้ก็สุขมากมายแล้วครับ เตรียมความพร้อมไว้เผื่อวันใดโลกมันหมุนเปลี่ยนเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายบ้านเราปลูกเอง เงาะก็มี ลิ้นจี่ก็มากันยามีลำไยไหนจะสับปะรดมะนาวกล้วยส้มผักปลาก็พร้อม เอาเป็นว่าเราไปชมกันดีกว่าว่า บ้านที่จังหวัดเชียงรายของครอบครัวหนุ่มโจ๊กเกอร์จะน่าอยู่และบรรยากาศดีแค่ไหนนักแสดงรุ่นใหญ่โจ๊กเกอร์ ณศิวัฒน์ นพภิรมย์ชัย หรือชื่อเดิมนพชัยมัทวีวงศ์ควงภรรยารุ่นน้อง โบวรัญญาที่อายุห่างกัน 8 ปีมาเปิดเผยความรัก ที่ยาวนานกว่า 10 ปี ด้านภรรยายอมรับอารมณ์เหวี่ยงวีนหวีดทำชีวิตรักพัง เมื่อก่อนทำตามอารมณ์ตัวเองเยอะ เคยคิดไม่เอาแล้วกับคนนี้จะเลิกแล้ว โจ๊กเกอร์บอกว่า ทุกวันนี้ทำให้เพราะรักไม่ใช่ยอม เขาไม่ชอบออกทีวี ผมชวนเขามารายการนี้จะได้รับรู้ความรู้สึกกัน ที่ไม่เคยเปิดเผยโดยเฉพาะความลับจากภรรยาที่ไม่เคยรู้มาก่อน โจ๊กบอกด้วยว่าชีวิตคู่ สิ่งหนึ่งต้องซื่อสัตย์โบเสริมว่าพี่โจ๊กมาเติมความสุข เขาไม่ได้เพียบพร้อมคู่เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เรามีความสุข ไม่มีอะไรมาบั่นทอนให้แย่ โจ๊กบอกความสุขของผมคือการได้ดูแลเขา 13 ปี อยู่ใกล้เขายังตื่นเต้นยังเขินอยู่เลย แสดงว่าความรักที่มีต่อเขายังเต็มอยู่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ